เล็ก ทิ้งใบ จะรอดไหมนะครับ สวัสดีครับคนที่ติดตามนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับ ชอบทิ้งใบนะครับ ชอบทิ้งใบหรือเหลือใบน้อยๆนะครับจะมีโอกาสรอดไหมนะครับ รอดนะครับแต่ต้องใช้เวลาปรับสภาพนิดนึงนะครับถ้าเราไปปลูกกลางแจ้งมากไปนะครับ บางทีก็เกิดอาการทิ้งใบนะครับ ใบเหลือน้อยเลี้ยงลำต้นไม่พอนะครับ การแตกยอดก็จะน้อย นะครับ เกิดจากการปรับสภาพนะครับการปรับสภาพไม่ทันนะครับ เอามาแล้วปลูกเลยอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นอาการนี้นะครับอันนี้คือทดลองนะครับจากการทดลองเอามาแล้วปลูกเลยนะครับ ขนาดอยู่ในร่มครึ่งหนึ่งแดดครึ่งหนึ่งนะครับก็เกิดอาการทิ้งใบนะครับเหลือใบแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ยครับเป็นตัวอย่างนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ผมจะพูดวิธีการแก้ไขเลยนะครับ วิธีการแก้ไขถ้าซื้อมาแล้วนะครับ ให้เก็บไว้ ในร่มครึ่งหนึ่ง แดดครึ่งหนึ่งนะครับอย่างละครึ่งวันนะครับ เอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับปล่อยไว้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูครับต้นที่แก้ไขเสร็จแล้วนะครับ อันนี้นะครับแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ พอได้ระยะเวลา45วันนะครับ ใบชุดรอบแรกผ่านไปแล้วนะครับชุดรอบใหม่ก็จะเกิดเห็นไหมครับอันนี้ ต่อมาผมเอามาไว้กลางแจ้งเลยนะครับ ก็ แตกยอดใบใหม่นะครับ มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ชุดใบเริ่มมาแล้วนะครับ ชุดใบเริ่มมาเริ่มแตกตาใบเริ่มมานะครับฉะนั้นนะครับพอจะสรุปได้ว่านะครับทุเรียนเล็กนะครับต้นละ50-60 บาทนะครับเอามาอย่าเพิ่งลงปลูกเลยนะครับเอามาเรามาพักต้นก่อนนะครับอย่างน้อยๆให้อยู่กับเราสักประมาณ45วันนะครับ หรือ1รอบใบนะครับ1รอบใบเพื่อให้เขาทำใบใหม่อะไร ปรับสภาพตัวก่อนนะครับ แดดครึ่งหนึ่งร่มครึ่งหนึ่งนะครับรดน้ำปกตินะครับยังไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรนะครับรดน้ำไปก่อนนะครับ ให้เขาปรับตัวพอปรับตัวได้เขาก็จะเริ่มแตกยอดใหม่นะครับ นี่ครับเป็นตัวอย่างนะครับหลังจากปรับตัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนเล็กนะครับ ซื้อมาต้นละ50-60 บาทมาทำนะครับ อย่าเพิ่งสนใจเกี่ยวกับมีอาการใบเหลืองมีอาการอื่นๆนะครับ รอให้ใบเขาเต็มต้นปุ๊บนะครับรอให้ใบเขาเต็มต้น เดี๋ยวเราค่อยมาเสริม ธาตุอาหารรวมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาให้ธาตุอาหารรวมนะครับ แล้วเขาก็จะโตได้แบบนั้นนะครับ เขาจะโตได้แบบนั้นเองนะครับอย่าเพิ่ง ให้เขามีใบก่อนนะครับอย่าเพิ่งเร่งร้อนใส่อะไรปรุงเอาไปเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดนะครับอย่าเพิ่งให้ขนาดนั้นนะครับ ให้เป็นกลางๆไปก่อนนะครับ เขาก็จะปรับสภาพนะครับอันนั้นก็ปรับแล้วนะครับ อันนั้นหลินหลงนะครับปรับแล้วนะครับแรกๆมาก็ไม่มีชุดใบเหมือนกันนะครับ มีการทิ้งใบนะครับ ครับสำหรับคนที่ยังปลูกในเข่งนะครับ อันนี้ส่วนนี้เป็นงานเข่งนะครับ ส่วนที่ปลูกใน บนสวนผมก็ปลูกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าการแตกยอดนะครับ ถ้าทำแบบที่ผมบอกนะครับ ในช่วงแรกๆเก็บไว้ในร่มนะครับ ครึ่งหนึ่งแดดครึ่งวันนะครับ ประมาณ 45 วัน 1 รอบใบนะครับ แล้ว ในช่วงนั้นก็ฉีดพ่นน้ำยาเร่งรากด้วย แล้วก็ ป้องกันแมลงต่างๆนะครับ ป้องกันพวกแมลงเพลี้ยราสนิมนะครับ พ่นเลยนะครับ ก่อนลงสวนนะครับ ก่อนเราจะไปลงแปลงหรือลงตัว กระถางที่เราต้องการนะครับ งานพวกนี้เป็นงานกระถางของลูกค้านะครับ เห็นว่าแตกยอดดีมากนะครับ พอ ชุดใบชุดนี้เริ่มกลางนะครับ แล้วเราค่อยมาให้ปุ๋ย 2577 นะครับ ให้ 2577 บ้างให้ปุ๋ยคอกบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เริ่มให้ปุ๋ยคอกบ้างแล้วก็ 2577 บ้างแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าการแตกยอดนะครับ จะดีมากนะครับ จะสูงขึ้นมากนะครับอัตราการตายก็น้อยลงนะครับ ถ้าทำแบบที่ผมบอกนะครับ หรือใครที่อื่นใครนะครับที่มีวิธีอื่นที่ดีๆนะครับ ที่ ทำแล้วได้ผลก็แนะนำมาได้นะครับ ยินดีจะ รับฟังนะครับ รับฟังคือความคิดเห็นนะครับ ก็จะทำได้สวยๆแบบนั้นนะครับ ไม่ยากครับผม ขอให้แค่ใส่ใจนิดนึงนะครับเขาอาจทิ้งใบในช่วงแรกๆนะครับ ถ้าเขาทิ้งใบแล้วก็ทำสแลนให้เขานะครับ ทำสแลนให้เขานิดนึงนะครับ ให้เขาอยู่ในร่มนิดนึงนะครับ ถ้าเราได้ลงแปลงไปแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือทำสแลนให้ แล้วก็พ่นน้ำยาเร่งราก แล้วก็ฉีดน้ำยาเร่งรากนะครับ ที่สำคัญนะครับ ในช่วงที่เป็นยอดอ่อนแบบนี้นะครับ ที่กำลังแตกยอดแบบนี้ต้องระวังพวกเพลี้ยนะครับ พวกเพลี้ยจักจั่นไรแดงต่างๆนะครับราน้ำค้างอะไรต่างๆนะครับ เราก็ต้องฉีดพ่นไปด้วยนะครับ หรือถ้าใบเราไม่มีอาการหยิกงอ ไม่มีอาการผิดปกติเลย เราก็ไม่ต้องฉีดพ่นก็ได้นะครับ พอเราปล่อยไปแล้ว พอเขาเริ่ม คงที่ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ เขาก็จะปรับตัวได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็สวยเองแบบนี้ครับ ต้นนี้ก็สวยแล้วนะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ ปีหน้าคงได้ยกออกกระถางลงปลูกได้นะครับ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยข้อแนะนำดีๆนะครับ เข้ามาร่วมแบ่งปันกันได้นะครับ ตอนนี้ผมทำ กลุ่มไลน์นะครับ กลุ่มไลน์ สำหรับคนปลูก ใหม่นะครับ วิธีการดูแลสวนนะครับ เราเข้าไปคุยกันในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง กลุ่มไลน์นะครับ ไว้ ที่ใต้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งกลุ่มไลน์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ถ้ามีข้อสงสัยก็ จะได้ไลน์ถามกันได้นะครับ ทำเกษตรให้มีสุขครับ